ถึงแล้วซาปาอากาศหนาวมากแต่ยังไม่รู้ว่ากี่องศาเดินหาโรงแรมนะแต่ว่าเมื่อกี้เดินออกมาเนี่ยเพื่อนๆมารอกันเต็มเลย แล้วถึงแล้ว คืออะไรรู้ป่ะโรงแรมที่ซาปาเนี่ยคือไม่รู้เป็นทุกโรงแรมป่ะนะคือเราเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกว่าเอออากาศแม่งเย็นเพราะเราคิดว่ามันคงลอดเข้ามาทางประตูหรืออะไรเงี้ย แต่ นี่ เข้ามาในห้องน้ำ ที่เห็นนี้ไม่ได้เป็นกระจกนะดูนี่ นี่ นี่ อันนี้คือช่องระบายอากาศ ช่องระบายอากาศให้อากาศเข้ามา โอ เอ็ม จี สิ่งที่ Amazing ก็คือแบบอากาศแม่งเย็นไงเออเขาก็เข้าใจคิดนะ แบบว่าแอร์แม่งไม่ต้องเปิดอะแต่คือด้วยความที่เราแม่งเป็นคนไทยไงกลัวแม่งหายใจไม่ออกเพราะห้องน้ำเราต้องปิด เราก็เลยเปิดแอร์ เพื่อให้แบบเอออากาศมันอุ่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ฮัลโหล เช้านี้ที่ซาปา เรามาถึงตั้งแต่
Where you from?
อ่าไทยแลนด์
Thailand.
Yeah.
Ah, <laughs> beautiful.
<laughs> Yeah.
What's your name?
อ่า what?
What's your name?
อ่าปุ๋ย หอย Yeah.
What's your name? Bao. Bao.
เบา
Yeah.
Yeah.
Me and Blamong. Blamong people.
อ๋อ
Blamong.
บามอมบามอมโอเค Yeah.
Free?
Nice nice to meet you. มาขายของแน่นอน
Me for free you? Project, no money.
อ๋อโอเค
For free, no money. Here.
โอเค thank you. ลงวันนี้ Yeah. นี่ เป็นเวียดนาม Yeah, thank you. Thank you.
Like the like do you love it? This is like the best lucky journey to Sapa.
แล้วเพื่อนชาวบลาหม่องของเราก็เริ่มขายของ ขายของอีโดนแล้ว
Here. Here. This is me buy here.
อ๋อ
Yeah. Here, here, here. You see?
อ๋อ ให้ดูเหรอเขาทำ
It's a buy here.
เขาเขาทำมือทำมือ ถักกับถักกับมือ
This one, this one buy here free ma'am, but very cheap for you. <laughs> You told how much?
ฮะ
Me told you, you told me how, how much cheap for you.
เอ อ
And you told me, me told you, you told me cheap for you.
เอาไงเนี่ย
Đang đang đồ uống lên là sang sang bên bên một khác.
สรุปแล้วนะ การให้อะไรฟรีๆอ่ะเป็นการตลาด
เออ free for you free you ขายอยู่แล้วต้องขายแน่ แต่ว่า อ่าก็ให้พูดไป
มาอีกคนนึง
แต่ว่าก็ไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย อีกแล้ว มาอีกคนหนึ่งแล้ว ก็เรามาถึงซาป้าตั้งแต่หกโมง โรงแรมชื่อซาป้าลอร์ดนิววิง แต่ว่าปักหมุดผิดที่เดินหาตั้งแต่หกโมงเช้ายันเกือบเจ็ดโมง ดีที่แบบมาเจอมอเตอร์ไซค์ที่เขาแบบ เออช่วยเหลือเราอะแล้วก็สุดท้ายก็เสียให้เขาแสนหนึ่งแสนดอก ตอนนี้ก็เลยออกมาหาอะไรกินโดยการเช่ามอเตอร์ไซค์หก ยู เอส ก็เป็นรถนูโวนะ automatic วันนี้ที่มาเนี่ยสิบสี่องศานะ นี่ก็ ราคาเท่าไหร่รู้ป่ะหกหมื่นหกหมื่นดอง อันนี้กี่หมื่นดอง อันนี้เป็นสี่หมื่นสี่หมื่น
เป็น local soup
If you ever find yourself stuck in the middle of the sea,
ถ้ามองไปจากข้างบนเนี่ยจะเห็นเขียนไว้ว่าคำว่ากัดกัดนะ
to find
มองมาจากข้างบนตอนที่เราขับมอเตอร์ไซค์มา นี่บรรยากาศดี
if you ever find yourself lost in the dark and you can't see,
เวอร์ เนาะ ใช่ ก็อย่างที่เราทราบนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวียดนามเคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส แล้วก็เดิมทีเนี่ยหมู่บ้านกัดกัดเนี่ยเคยเป็นสถานที่ตากอากาศของชาวฝรั่งเศส แล้วก็คำว่ากัดกัดนี่เองนะฮะเป็นคำที่ใช้เรียกรถโฟร์วีลของชาวฝรั่งเศสที่ได้ขับมาบุกเบิกสถานที่แห่งนี้
You can count on me like one, two, three, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like four, three, two, and you'll be there.
เขาสบายปะ เขาสบายจัง
'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh.
ตากรองเท้าวันนี้ก็ได้นะครับ หลังคาบ้านเขาแบบเนี่ยสมัยก่อนยังเป็นแบบเอาไม้กระดานมาวาง
Yeah, if you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep,
โดยค่าเข้าชมหมู่บ้านเนี่ยจะอยู่ที่คนละ เจ็ดหมื่น เวียดนามดอง เราสามารถเดินชมหรือขับมอเตอร์ไซค์ไปชมยังจุดต่างๆได้นะฮะ
beside how much you really mean to me. Every day I will remind you. Oh.
จ่ายค่าที่จอด
Mía sẽ biết nó cầm về nó nó vừa.
อืมลุงโฮยิ้มตลอดทางเลย
You can count on me like one, two, three, I'll be there.
นี่บรรยากาศคือดีมาก
And I know when I need it, I can count on you like four, three, two, and you'll be
ดู
โอ้ยมีสะพานนั้นด้วย
there.
ไปดูไหมนะ
'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh.
นี่ นี่ฉกโค้ก นี่กระป๋องโค้กอยู่คามือ
ตอนแรกอะ เขามามุงใช่ไหมเด็กๆเราก็นึกว่าเอออยากได้ตังค์เพราะว่าในมือมีตังค์อยู่แต่ไม่จะเอาโค้ก
อืม นี่ดู
เข้ามาแบบเนี้ย
<laughs>
Never let go, never say goodbye.
ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกตรงหมู่บ้าน cat cat
อ้าว
Count on me like one, two, three, I'll be there. And I know when I need it, I can count.
ไปสัมผัสน้ำสิเย็นปอ
ปลามันกระโดดงับไหม
เย็นไหม
เย้
รีวิวที่น้ำอร่อยไหม
ไอ้บ้าไม่ได้กิน
You count on me like one.
เป็นไงตรงนี้ เซลฟี่ไปอีก
And I know when I need it, I can count on you like four, three, two, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh.
ไฮไฮตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านชื่อ Moment Romantic นะ แล้วก็วันนี้ก็มากินเลี้ยงวันเกิดนี่
ใส่ชุดนอนมาค่ะ
นี่กินเลี้ยงวันเกิด ไม่มีของขวัญไม่มีทั้งสิ้น Yeah thank you
อร่อยไหม
อืม น้ำสับปะรดอร่อย
ซุปไก่กับข้าวโพดเหมือนโจ๊กเด็กอ่ะ
เหรอ อร่อยปะ
อร่อยมีความอูมามิ
เออ <laughs> เมื่ออิ่มท้องกันแล้ว ก็ได้เวลาท่องราตรีแบบฉบับชาวซาป้ากันหน่อย
อืมนี่นะจ๊ะ มาช้อปปิ้งร้านหญิงลีขายดีขายถูกฟอร์มคนไทย
ตอนนี้อยู่กันที่ตลาดกลางคืนที่ซาปา บรรยากาศก็เหมือนแบบตลาดถนนคนเดินบ้านเรานะ แต่ก็เป็นชาวเขาเขามาขายของ
เหมือนตลาดเช้ามง
สองข้างทางนี่ก็จะเป็นแบบผับบาร์ร้านนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะขายอาหารประเภทพวกแบบบาร์บีคิว
พักผ่อนทุกอย่าง
เออใช่ใช่ใช่นี่เราก็จะถึงจัตุรัสกลางเมืองที่มันมีโบสถ์อยู่ตรงกลางแล้วก็มีคนไปเล่นพวกตะกร้ออะไรอย่างเงี้ยนะ มาถึงแล้วตรงกลาง ดูดูรอบๆดูรอบๆ
แต่หมอก
คนเยอะมาก คนเยอะมาก วันนี้เหมือนเขามีงานอะไรด้วยนะ ตรงกลางเนี่ย
Đây đầu nguồn con sông chảy ra biển.
เป็นไงจากการเดินเยี่ยมชมตลาดเป็นไงบ้าง
เหม็นบุหรี่ค่ะ
ที่เห็นหนาๆอันนี้นี่คือบุหรี่นะควันบุหรี่
ไม่ใช่
กำลังจะไปน้ำตก Silver Waterfall เมื่อกี้เลยกระเช้าตรงฟาซิปันมาแล้วแต่ว่ารอหมอกลงอีกนิดนึง วิวสองข้างทางดีมากนะ ถ้าใครได้เช่ามอเตอร์ไซค์มา คือมันจะเป็นนาขั้นบันไดตลอดแบบตลอดเลยอะ่ะ แต่ก็ต้องขับรถระวังระวัง ตอนนี้เรามาจอดข้างทางนะ นี่แล้วก็เป็นวิววิวรอบๆ มาจอดถ่ายรูปกันนี่ ถนนคดเคี้ยวสวยงามมาก มันลัดเลาะมาตามภูเขา น้ำตกอะไร
Water Silver
ฮะ
ใช่ไหม
Water Silver อะไร
Water Silver เอ้ย Silver Waterfall
รอบๆ Silver Waterfall ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีแบบชาวพื้นเมืองเข้ามาขายของอะนะ รอบๆ
ขับรถล่าความหนาวก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละค่ะ โอ้ยเหมือนขี่ม้ามาขี่ม้าส่งเลย
ตอนนี้ก็อยู่ตรงทะเลสาบของซาป้านะ ด้านหลังหมอกกำลังลงเลย นะ สวยสวยวันนี้ซาป้าหมอกลงจัดแล้วก็มีพวกไอ้น้ำค้าง ก็มีร้านน่านั่งหลายร้านกำลังจะเลือกข้าวเที่ยงกินกันฮัลโหลหน่อยดูนกดูนกทำอะไรอ่ะ หลังจากที่เดินหาร้านอยู่สักประมาณสิบห้านาทีนะคะเราก็ได้ร้าน ชื่อร้านว่า Lady Bird Thank you อ่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะ คาราเมลมัชเชียโต้ร้อน อืม อร่อย อร่อย แบบรสชาติแบบถึงคาราเมลเลยอะ หอมหอม เม็ดเต็มเลย เมื่อกี้พอกินข้าวเสร็จนะ ก็อยากกินของหวาน ก็เลยแบบ มันมีเมนูของทางร้าน Lady Bird Pancake เอ่อ Banana with Honey ก็เลย เอ้ย ลองดูว่ามันจะอร่อยไหมอะไร แล้วพนักงานก็มาเสิร์ฟมันโทภาพแล้วก็คิดว่ามันก็คงเป็นแพนเค้กอะที่มันเป็นถ้าบ้านเราใช่ป่ะมันมันจะเป็นแพนเค้กแผ่นกลมๆ แล้วก็มีกล้วย
คือมันเป็นแป้งถูกไหมแพนเค้ก
ใช่ใช่แล้วก็มีน้ำผึ้งมาตืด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 โรยๆป่ะ แล้วพนักงานมาเสิร์ฟทื่อ มันอารมณ์เหมือนกล้วยอะไรวะ กล้วยตากอะ แต่มันหอมนะ มันหอมดี มันหอมดี ซึ่ง ลองชิม มันนิ่มๆดีนะ มันเป็นแบบ เออ มันไม่เขียนว่า fry ด้วย ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบ เฮ้ย แพนเค้กแบบทอดๆเว้ย มันน่าจะแปลกๆ
แพนเค้กมันก็ทอดอยู่แล้วไง
fry แพนเค้ก เออ นี่ตักขึ้นมาแล้ว อืม ไม่อร่อย อร่อย อันนี้อร่อยจริง ไม่ ไม่เฟกเราก็ได้กลับมารับประทานอาหารที่ร้าน Moment Romantic อีกครั้งหนึ่งโดยในคืนนี้เนี่ย เราจะสั่งเป็นฮอตพอตปลาแซลมอน เราประทับใจร้านนี้นะ ร้านนี้เขาบริการค่อนข้างดี พนักงานเนี่ยใส่ใจแล้วก็เจ้าของร้านอะไรก็เป็นมิตรมาก ปลื้มปลื้มปลื้ม อร่อยดีนะฮอตพอตที่เนี่ยคือ อารมณ์แบบต้มยำกุ้งบ้านเราอ่ะ เออ นะ มีใส่เส้นมาม่า ใส่ ใส่ยอดฟักแม้ว มีกะหล่ำปี มีอะไรเงี้ย แล้วก็ของเราสั่งเป็นชุดปลาแซลมอนไปก็เออ ปลาแซลมอนรสชาติดี มาอยู่ที่นี่สามวันสองคืน นะ ก็เจอทุกสภาพอากาศ
เหนียวมากเลย
เหนียงออกกันเนี่ยกินเยอะเลยมาที่นี่ แต่จริงๆก็เหนียงออกอยู่แล้ว สำหรับการมาเยือนซาป้าในครั้งนี้ก็ ถือว่า ปลื้มนะปลื้มมาก เป็นการมา vietnam ที่เรา ส่วนส่วนตัวเราเราชอบมากที่สุดเลย อากาศดี ผู้คนดี ธรรมชาติที่นี่ยังสวยงาม อยากอยู่ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่นี่อีก ถ้ามีโอกาสก็คงจะ กลับมาอีก ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็มาติดตามกับคลิปหน้า เราจะกลับไป Hanoi และไปนินบิน ตำก๊ก